ก็กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 24R นะครับผม วันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันที่เรือ USS CG73 นะครับผม ผมจะมาสอนเล่นนะครับผมแล้วก็อุปกรณ์การแต่งนะครับผมว่าผมใช้อะไรนะครับผมในการลง ออนไลน์ 55 นะครับผมว่าผมติดอะไรบ้างนะครับผมอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับผมที่สามารถ ต่อกรนะครับผมกับพวกต่างประเทศได้นะครับผม นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยดีกว่านะครับผมอุปกรณ์หลักๆนะครับผมก็จะติดประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกกันเลยนะครับผมว่าชิ้นแรกผมติดเป็นอะไรนะครับผมข้างหน้านะครับผมจะติดเป็น DF17 นะครับผมไว้ข้างหน้านะครับผม ส่วนข้างหลังนะครับผมจรวดข้างหลังจะติดเป็น DF17 เหมือนกันนะครับผมก็จะติด2จรวดนี้นะครับส่วนข้างหลังนะครับผมจะติดเป็น S500 นะครับผม ทำไมผมติดเป็น S500 นะครับผมเพราะว่าไว้สกัดโดรนนะครับผมพวกเครื่องบินพวกโดรนนะครับผม ต่อไปปืนข้างหน้านะครับผมจะติดเป็นโมนาดนะครับผมเพราะว่าผมจะเล่นระยะไกลเนาะเน้นยิงระยะไกลนะครับผมส่วน AA นะครับผมจะติดเป็น SNMF นะครับผมติดเป็น NF 2 อันเลยนะครับผมไม่ว่าจะข้างหน้าหรือข้างหลังนะครับผมส่วนเฮลิคอปเตอร์นะครับผมจะติดเป็นอะไรก็ได้นะครับผมส่วนตัวผมใช้เป็น WZ นะครับผม หลักๆนะครับผมก็อุปกรณ์ก็ประมาณนี้นะครับผมที่ผมติด ในเรือ CG73 นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมว่าผมเล่นยังไงนะครับผมอาวุธแต่ละชิ้นนะครับผมหลักๆนะครับผมยิงยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็มีประสิทธิภาพยังไงบ้างนะครับผมจะแรงหรือเปล่านะครับผมแล้วก็จะต่อกรกับพวกต่างประเทศได้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูในเกมเลยนะครับผม นะครับผมเกมก็มาแล้วนะครับผมอยู่ที่ด่านใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม นะครับผมเริ่มแรกนะครับผมเราออกหอไปดูก่อนดีกว่านะครับผมว่ามีศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผม ส่วนปืนกลที่เฮลิคอปเตอร์นะครับผมเราสามารถกดค้างได้เลยนะครับผมเพราะว่าเพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับผมสามารถยิงรัวๆได้เลยนะครับผม นะครับผม เกมนี้นะครับผมจะมีเรือบรรทุกด้วยกัน2ลำนะครับผมจะเลือกไปที่ฝั่งซ้ายก่อนนะครับผมเพราะว่าเรือบรรทุกนะครับผมถ้าไปฝั่งซ้ายนะครับผมอาจจะโชคดีนะครับผมเจอเรือบรรทุก2ลำนะครับผมเราก็จะยิงทำ damage ได้มากขึ้นนะครับผม นะครับผมเจอแล้วนะครับผมถ้าใครหัดเล่นนะครับผม หัดเล่นเรือUSS CG73 นะครับผมแนะนำว่าให้ยิงระยะไกลนะครับผมอย่าทำตามผมเด็ดขาดนะครับผมอาจจะไม่รอดได้นะครับผม ตอนนี้นะครับผมเห็นเรือบรรทุกนะครับผมก็จะจัดไปที่เรือบรรทุกก่อนนะครับผม สังเกตไหมครับผมจะใช้ S 500นะครับผมในการยิงเครื่องบินได้ด้วยนะครับผมยิงพวกโดรนนะครับผมเพราะว่าเรือเราเป็นเรือที่บางนะครับผมเราก็ ควรยิงพวกโดรนก่อนนะครับผมโดรนเป็นโดรนที่แรงนะครับผมแล้วก็ถึกทนนะครับผมเราจะต้องใช้ S500 นะครับผมในการกำจัดนะครับผมอ่ะอันนี้ผมก็ยิงอัดไปก่อนนะครับผมบอกแล้วนะครับผมว่าผู้เล่นใหม่นะครับผมอย่าทำตามผมเด็ดขาดนะครับผมเพราะว่าอาจจะไม่รอดได้นะครับผมอันนี้ผมก็วิ่งเข้ามากลางดงตีนเลยนะครับผม <laughs> เพื่อสาธิตนะครับผมการเอาตัวรอดนะครับผมแล้วก็ประสิทธิภาพของอาวุธนะครับผม ผมจะยิงอัดเข้าไปก่อนอ้าวเรือดำน้ำยังไม่ตาย อัดชุดหนึ่งไปเรียบร้อยนะครับผม อ่ะนะครับผมต่อไปเราไปดูที่ damage ก่อนดีกว่านะครับผม damage นะครับผมตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ 714,000 กว่าๆนะครับผมจะทำถึงล้านได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำไปเรื่อยๆดูนะครับผมว่าจะถึงล้านหรือเปล่า นะครับผมเกมนี้นะครับผมขอเก็บเรือบรรทุกก่อนนะครับผมเพราะผมรำคาญพวกโดรนพวก เครื่องบินนะครับผม ก็จัดไปก่อนเลยนะครับผมบอกแล้วนะครับอุ้ยแล้วผมจะรอดไหมเนี่ยเลือดเหลือแค่นี้เอง ตอนนี้เลือดเหลืออยู่ที่ 90,000 นะครับผม ไปดูกันนะครับผมจะรอดหรือเปล่านะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ต้องจุกไปก่อนนะครับผมหลบได้ก็คือหลบนะครับผมตอนนี้เราบวกไม่ได้นะครับผม โอ้โหเขาก็ยิงมารัวๆเขาจะเอาผมให้ตายนะครับผมตอนนี้เลือดเหลืออยู่ 40,000 นะครับผมตอนนี้ damage นะครับผมไปที่ 1,100,000เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ที่แน่ๆนะครับผมในการทำเงินนะครับผมอย่างน้อยๆนะครับผมได้อย่างน้อยๆ300,000แน่นอนนะครับผมในการฟาร์มเงินเนาะฟาร์มเงินไปในตัวด้วยนะอย่างน้อยก็ได้ 300,000แน่นอนนะครับผมโอ้โหก็ยิงอัดไปนะครับผมจังหวะนี้ ตอนนี้ก็ขอลบก่อนแล้วกันนะครับผมเลือดเหลืออยู่ 80,000นะครับผม cooldown ไม่ทันนะครับผมเดี๋ยวขอจัดเรือ CG72 ก่อนแล้วกันนะครับผม ขอเรือบรรทุกเลี้ยวไปหน่อยแล้วกัน <laughs> ขอเลี้ยวหน่อยแล้วกันนะเพื่อน <laughs> เราเลี้ยวช้าขอชนหน่อย นะครับผมก็ยิงอัดไปนะครับผมเห็นไหมครับผมการเล่นนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเราไปดูที่ damage นะครับผม damage ได้ 1,415,081 นะครับผมจำนวน kill ได้ 3 นะครับผมEXP นะครับอยู่ที่ 38,915 นะครับผมส่วนเงินดอลลาร์อยู่ที่ 400,000 กว่าๆนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมในการเล่นเรือ USS CG73 นะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ